ตัวต่อไปตัวอะไรคะน้องลุง
อันนี้ก็เป็นตัวชี้วัดใหม่อีกตัวหนึ่งแต่ ทุกท่านพี่ๆทางเขตทุกท่านจะเห็นว่าทำไมสไลด์นี้ไม่เหมือนสไลด์ที่แล้ว ทำไมดูโล่งๆจังนะคะอันนี้เป็นตัวชี้วัดใหม่ก็จริงนะคะแต่ว่าตัวชี้วัดเนี้ย ทางเขต สามารถ ทำให้ดีได้เลยจากตัวชี้วัดนโยบายเร่งด่วน Quick Policy นะคะที่ สำนักติดตามและประเมินผลการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะได้มีการรายงาน นะคะมีการชี้แจงนะคะให้ทุกเขตทราบแล้วนะคะอันนั้น นโยบายเร่งด่วน 10+2 นะคะอันนี้ก็คือทางกพร ถ้าใช้ตัวชี้วัดนี้นะคะอันนี้ต้องใช้เลยแหละเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวชี้วัดบังคับนะคะใน 7.1 มี4ตัวชี้วัด 4ตัวชี้วัดบังคับทุกตัวชี้วัด นะคะ
วงไว้เลยนะวงไว้เลยเรื่องนี้สำคัญเลยนะคะ
โดย เน้นย้ำค่ะ
7.1 บังคับ4ตัวชี้วัดแล้วก็มีแค่4ตัวชี้วัดเพราะฉะนั้น 7.1 ทำทุก
ตัวชี้วัดค่ะ
ตัวชี้วัด นะคะโอเค
ซึ่งตัวชี้วัดเนี้ยก็จะใช้ผลคะแนนในภาพรวมนะคะของตัวชี้วัดนโยบายเร่งด่วนนะคะ Quick Policy นะคะ ก็จะกลายเป็นว่า เนี่ยก็จะเป็นหนึ่งตัวชี้วัดและที่ทางเขตทำจาก Quick Policy แล้วสามารถนำผลคะแนนตรงนั้นนะคะมาใช้ในส่วนนี้ได้เลยนะคะ
ตัวชี้วัดนี้เสียบปลั๊กใช่ไหม
ใช่ค่ะมีสัญลักษณ์เสียบปลั๊กนะคะเป็นการ
เสียบปลั๊กเชื่อมโยง
ใช้ผลคะแนนนะคะจากส่วนกลางนั่นเองนะคะค่ะ
โอเคเพราะฉะนั้นตัวชี้วัดนี้เนี่ย ก็จะไม่อธิบายมากเลยค่ะคือคะแนน QP เนี่ย ได้เท่าไหร่ ตรงนี้ก็ได้เท่านั้นเลย นะคะทางเขตก็ไม่ต้องทำอะไรมากตัวชี้วัด QP นี่ที่เขตกลุ่มไหนทำอะคะ แผนใช่ไหมโอเค